ร่างของจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงษ์สังกัดรหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งกรมทหารผ่านราบที่สิบหกถูกลำเลียงทางเฮลิคอปเตอร์เพื่อนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีหลังเหยียบทุ่นระเบิดบริเวณพื้นที่ห้วยตามาเรียในอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษขณะที่ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเส้นทางทำให้ข้อเท้าขวาขาดค่ะขณะเกิดเหตุยังมีพลทหาร วชิระพันธนาได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าอกจากแรงอัดของระเบิดขณะนี้ก็ถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลเช่นกัน ขณะที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกภาคที่สองก็ได้ชี้แจงกรณีที่ทหารได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดที่บริเวณพื้นที่ห้วยตามาเรีย
เสียที่เกิดขึ้น
โดยระบุว่ากำลังพลที่ปฏิบัติราชการสนามของกองร้อยทหารราบที่หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งได้ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนตามเส้นทางที่ใช้ตามปกติอยู่ห่างจากแนวชายแดนประมาณหนึ่งกิโลเมตรเพื่อเฝ้าระวังและรักษาความปลอดภัยของพื้นที่รวมทั้งป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยแต่ว่าในขณะที่ลาดตระเวนนั้นได้เกิดเหตุเหยียบกับระเบิดบริเวณทิศตะวันออกห้วยตามาเรียในอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษก็ทำให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสองนายเบื้องต้นทางหน่วยได้เข้าไปควบคุมสถานการณ์แล้วก็นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลในจังหวัดอุบลราชธานีแล้วค่ะ สำหรับการตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุนะคะล่าสุดอยู่ระหว่างส่งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญเข้าไปทำการตรวจสอบเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับประเภทและก็ที่มาของวัตถุระเบิดทางนี้แม่ทัพภาคที่สองและผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นก็ได้เดินทางมาควบคุมสถานการณ์และอำนวยการปฏิบัติให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ส่วนระเบิดที่ทหารไทยเหยียบอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่หรือว่าเป็นทุ่นระเบิดเก่าค่ะแต่คาดว่าน่าจะเป็นทุ่นระเบิดใหม่เนื่องจากว่าเป็นเส้นทางที่กำลังพลลาดตระเวนอยู่เป็นประจำหลังจากนี้ทางกองทัพก็จะต้องดำเนินการประท้วงหรือว่าดำเนินการตามขั้นตอนเนื่องจากว่ากัมพูชาไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงในการลงนามสันติภาพที่ต้องร่วมกันเก็บกู้วัตถุระเบิดในพื้นที่ค่ะ ทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็กล่าวภายหลังจากทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะโดยยืนยันว่าได้สั่งหยุดเดินหน้าทุกข้อตกลงไทยกัมพูชาหรือปฏิญญาสันติภาพแล้วค่ะ ระบุด้วยนะคะว่าเห็นด้วยกับการดำเนินการของกระทรวงกลาโหมแล้วก็เหล่าทัพซึ่งสิ่งที่ดำเนินการมาโดยตลอดจะหยุดจนกว่ามีความชัดเจนและก็ให้เป็นไปตามที่กระทรวงกลาโหมและกระทรวงการต่างประเทศดำเนินการตามสิ่งที่ประเทศไทยต้องการเท่านั้นค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้ทำให้ความเป็นปฏิปักษ์ที่เราคิดว่ามันจะลดลงไป ต่อภัยความต่อความมั่นคงของชาติมันไม่ได้ลดเมื่อมันไม่ได้ลดเราก็ดำเนินการอะไร นอกเหนือจากนี้ไม่ได้นะครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับทุกอย่างต้องหยุดครับ นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมให้ทางท่านรัฐมนตรีกลาโหมและกองทัพนะครับได้ออกมาชี้แจง กับผู้สื่อข่าวสิ่งที่ผมยืนยันกับท่านไปแล้วก็คือว่าท่านว่าไปเลยผมอยู่กับท่านผมตามท่านทุกอย่างครับ
ซึ่งมีรายงานว่าในวันพรุ่งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่ไปยังจังหวัดศรีสะเกษค่ะหลังจากที่ถูกสื่อถามโดยระบุว่าต้องไปเพราะว่าทหารของเรานั้นถึงขั้นขาขาดส่วนเรื่องของการส่งตัวเชลยศึกนั้นนายกรัฐมนตรีก็ตอบเพียงสั้นๆว่าต้องหยุดเลยค่ะ